สวัสดีจ้า Good morning everyone ค่ะ Today we going to talk about numbers. Number ก็คือจำนวนนับนะคะ วันนี้กูรูครู somporn ขอนำเสนอ one to ten ตัวแรกเลยค่ะ เลขศูนย์เราออกเสียงว่า zero หนึ่งก็คือ one two three four five six seven eight nine และตัวสุดท้ายก็คือ ten อ่า อันนี้ก็คือ number ten นะคะ เลข สิบ นั่นเองจ้ะ คราวนี้เด็กๆมาดูตัวสะกดค่ะ ครู somporn พาไปดูตัวสะกดนะคะ O N E one ออกเสียงว่า O N E one ออกเสียง one นะคะ ตัวต่อไปค่ะ T W O two สองนั่นเองค่ะ T W O two สองนะคะ เห็นไหมคะ Apple มีสองผลนะคะ และตัวต่อไปค่ะ three T H R E E T H R E E three เลขสามนะคะ ก็คือ one two three สามผลนะคะจ๊ะ ต่อไปค่ะ four F O U R four F O U R four four ก็คือเลขอะไรคะเด็กๆ เลขสี่นะคะ And five F I V E five one two three four five ก็คือห้านั่นเองนะคะ ง่ายใช่ไหม โอเค six six ก็คืออะไรคะ six ก็คือหกนั่นเองค่ะ one two three four five six number six โอเค good job. Okay, next is seven. S E V E N S E V E N ออกเสียงว่า seven ตัวนี้นะคะ เลขเจ็ดค่ะ one two three four five six seven โอเคนะคะ ข้างบนเป็น four นะคะ ข้างล่างก็เป็นสามรวมกันเป็น seven Eight eight E I G H T E I G H T ออกเสียงว่า eight แปดนะคะ แถวบน one two three four four plus four บวกกันเท่ากับเท่าไหร่คะแปดนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปค่ะ nine N I N E nine ออกเสียงใหม่นะคะ N I N E nine มี apple ในภาพทั้งหมดกี่ผลคะ มานับกันค่ะเด็กๆ one two three four five six seven eight and nine นะคะเก้าผลนั่นเอง เลขเก้าเขียนแบบนี้นะคะ อาราบิกนะคะ โอเคค่ะ Number ten ตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะ one two three four five six seven eight nine ten ตัวสะกดก็คือ T E N ten ก็คือเลข สิบ นะคะ โดยมีเลข หนึ่ง อยู่ข้างหน้าเลข ศูนย์ zero อยู่ตามหลังนะคะ โอเค คราวนี้มา let's count one to ten again please เริ่มนะคะ zero ตัวนี้นะคะ ศูนย์นะคะ ศูนย์ตัวนี้สะกดก็คือ Z E R O ออกเสียงว่า zero เริ่มเลยนะคะ zero ตามครูค่ะ เด็กๆออกเสียงหรือยังเอ่ย โอเค good job one ออกเสียงตามค่ะ two three four five six seven eight nine and ten ตัวสุดท้ายนะคะ สิบ โอเคค่ะ To be continue and see you bye อย่าเพิ่งไปไหนนะจ๊ะ อย่าเพิ่งลุกค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูแบบทดสอบนะคะ ข้อละ สอง คะแนนปิดท้ายรายการนะคะ อีก หนึ่ง นาทีสุดท้ายนะคะ ไปดู test นะคะ มาดูนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนจำนวนนับเมื่อนักเรียนบวกเรียบร้อยแล้ว เป็นภาษาอังกฤษก็คือเป็นตัวเขียนนั่นเอง คุณครู somporn จะช่วยหนึ่งข้อนะคะ ในข้อที่หนึ่งอ่ะมาดูฝั่งนี้ Apple มีกี่ผลคะหนึ่งเขียนเลขหนึ่งไว้ด้านบนนะคะ one two รวมกันเป็นเท่าไหร่คะสองผลเอาละค่ะ มาบวกกันนะคะ บวกภาษาอังกฤษเราเรียกว่า plus ค่ะ P L U S plus แปลว่าบวกนะคะ one plus two equal เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เขียนเป็นภาษาอังกฤษมาค่ะ พร้อมกับตัวเลขนะคะ แต่ถ้าใคร อยากจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวก็ได้ไม่ว่ากันค่ะ one plus two equal เท่าไหร่คะ one plus two equal three ค่ะ ก็คืออะไรนะคะสามนั่นเอง นักเรียนก็เขียนนะคะ แล้วส่งคุณครู somporn ทางไลน์กลุ่มห้องนะคะ เขียนลงในสมุดด้วยตัวบรรจงค่ะ โอเคค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เริ่มเลยนะ ข้อที่สองค่ะ ดูโจทย์นะคะ เสร็จแล้วนักเรียนจำค่ะ เตรียมเขียนลงในสมุดเลยนะคะ คุณครูให้เวลาค่ะ และข้อที่สามค่ะ ดูโจทย์ค่ะ แล้วเขียนคำตอบส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มนะคะ อย่าลืมนะคะ ข้อละสองคะแนนค่ะ คุณครู somporn ช่วยไปแล้วหนึ่งข้อนะคะ คือข้อที่หนึ่ง และข้อที่สี่ค่ะ ดูให้ไวค่ะ ดูให้ไวคิดให้เร็วนะคะ จดคำตอบไว้ก่อนนะ และข้อสุดท้ายค่ะ number five ข้อที่ห้าค่ะ ดูค่ะ โอเคค่ะ เราจะมีทั้งหมดนะคะทำเราจะทำแบบทดสอบทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ นักเรียนส่งเข้ามาทางไลน์นะคะครู somporn จะรอตรวจแล้วให้คะแนนเด็กๆนะคะ แล้วจะแจ้งไปในไลน์นะคะ ว่าใครได้กี่คะแนนค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ Bye bye see you again next time.